อันนี้ก็บรรยากาศเนาะการ อาสาธุสาธุ <laughs> การว่า วางดอกไม้จันทน์ส่ง
นะครับซอง ที่ห่อของชำร่วยนะครับ
ผู้ วายชน
มีสลากอยู่ข้างในนะครับให้
ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าแล้วก็คืนสู่ธรรมชาติ
ดูด้วยนะครับแกะดูด้วยว่า
จากดินก็สู่ดินมาจากน้ำก็สู่น้ำ
ได้รางวัลอะไรนะครับ
เป็นธาตุเหมือนเดิมเนาะ
ไปรับที่ ตัวแทนไทยประกันชีวิตนะครับ
อาธุ <laughs> บ้านเขาชำรวยแล้ว <laughs> เออ
นะครับ เพื่อ
เออ
ท่านใดนะครับแกะดูด้วยแล้วกันนะครับในซองของชำร่วยนะครับ
<laughs> สาธุสาธุ
มีสลากถ้ามี
อ่าเจริญพร
ไปรับได้เลยนะครับที่ตัวแทนไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
<laughs> แล้วก็ ในการในส่วนนี้ก็นะ ประชาชนญาติธรรมมิตรสหายพี่น้อง ลูกหลานก็มาร่วมไว้อาลัยเนาะ ให้กำลังใจเจ้าภาพวางดอกไม้จันทน์ทรง ร่วมฌาปนกิจครั้งสุดท้ายของ ผู้วายชนนะทุกท่านก็ อย่างอุ่นหนาฝาคั่งอย่างมากมายทีเดียว ทุกท่านในส่วนนี้ก็แสดงความอาลัยไว้อย่างสุดซึ้งในส่วนนี้นะ ทุกท่าน
รับของชำร่วยแล้วแกะดูเลยนะครับข้างในจะมีสลากรางวัลอยู่ข้างในนะครับ
อ๋อ
ตัวแทนไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะครับเตรียมที่จะมอบ
ฮะ โอ้คนนั้นน้อย
ให้ท่านอยู่นะครับมี
จะลอยนะ
มี
เออ
รางวัลอยู่ข้างในของชำร่วยนะครับ
จะลำมวยจะลำมวย เออ
ก่อนที่ท่านจะกลับนะครับ สำหรับ ท่านใดนะครับ ที่ได้สลากนะครับไม่ว่าจะเป็นของไทยประกันชีวิตนะครับจะอยู่ในในส่งของชำร่วยนะครับ สำหรับสลากสลากสลาก ทั่วไปนะครับก็ไปรับที่
เออก็
คุณพี่สมัยกันโมนะครับเจ้าภาพนะครับหน้า หน้าเต็นท์นะครับ ไปรับได้เลยนะครับ แกะดูเลยนะครับแกะดูจะมีสลากนั่นก็คือ